สวัสดีครับผมนายพรเทพตัวดิเทพจากร้าน Easy Com ครับ สำหรับการใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะครับผม ส่วนหนึ่งเลยคือเราต้องดูเรื่องความปลอดภัยในการที่เราจะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะเช่นเราเวลาเราดูเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยเราต้องดูว่าเฮ้ยเว็บนี้มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่ามีความปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกวิธีจริง เราต้องดูกับเรื่องนี้ด้วย ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าถ้าเราเข้าเว็บที่มันปลอดภัยอย่างนี้มันก็จะ save ต่อข้อมูลบัญชีต่างๆในตัวเราด้วยครับผม ก็สำหรับการใช้คอมพิวเตอร์แบบไม่ถูกวิธีครับ ก็เราต้องดูที่เว็บเราอีกทีนึงครับเบราว์เซอร์เราครับถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยปัญหาเกิดภายหลังแน่นอนนะเพราะว่าอาจจะมีการเอานำเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ในด้านที่แบบไม่ดีและเกิดส่งผลเสียต่อเราอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่กันในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็สำหรับการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ครับผมเราจะมาดูส่วนที่ภายนอกหรือว่าฮาร์ดแวร์ของเราก่อนนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเฮ้ยมีฝุ่นสกปรกอะไรหรือเปล่าอย่างน้อยเราก็ควรครึ่งปีเราควรจะแบบปัดฝุ่นทำความสะอาดของเราทีนึงครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งมันอาจจะมีบางประการที่ทำให้เราเปิดคอมพิวเตอร์ของเราไม่ติดคือแรมมันสกปรกนะครับผม ทำให้เราคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเปิดไม่ติดคือเราต้องนำแรมนะครับผมมาเอายางลบมาขัดแรมให้มันสะอาดก่อนแล้วเราค่อยนำไปเปิดนะครับผมนี่อีกหนึ่งในวิธีการรักษาครับผม ส่วนภายในหรือว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเราต้องมีการ หมั่นทำความสะอาดภายในด้วยครับการ clean ระบบของเราอะไรอย่างนี้ครับไฟล์ไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ลบมันออกไปบ้างนะครับผม การสังเกตว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความผิดปกติอะไรยังไงเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสมมุติเรา คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเปิดไม่ติด หรือมันเป็นอะไรยังไงเนี่ย มันค้างหรือว่ามันช้าหรือมันเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะได้ไปบอกช่างว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์เราเปิดไม่ติดนะมันค้างมันช้านะ ช่างเขาจะได้คิดว่ามีการพิจารณาว่าเฮ้ยคอมเราเนี่ยไวรัสเข้าหรือเปล่า Windows ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่าลง driver อะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จะได้นำไปแก้ไขต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนการซื้อคอมพิวเตอร์มือหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ หลายองค์ประกอบนิดนึงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่เหมือนโน้ตบุ๊กตรงที่ว่าเฮ้ยประกอบมาเครื่องเดียวเสร็จเลย เหมือนโน้ตบุ๊ก แต่คอมพิวเตอร์มันจะมีอยู่หลายองค์ประกอบเช่นพวก ซี พี ยู ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็พวกแบบ อื่นๆนะครับผมทีนี้เนี่ยส่วนของมือหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากว่าเฮ้ยเรื่องคุณภาพอะไรอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นมือหนึ่งคือไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนแล้ว เราให้ดูเกี่ยวกับราคาหรือว่าการนำไปใช้งานของเราดีกว่าว่ามันคุ้มค่าที่เราจะนำไปใช้จริงไหมอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนคอมพิวเตอร์มือสองเนี่ยทีนี้เราต้องมาดูเรื่องคุณภาพแล้วว่า เขาเนี่ยได้ใช้มากี่ปีแล้วเพราะมันไม่ใช่มือหนึ่งต้องมันมีการนำใช้งานมาก่อนอยู่แล้ว เราต้องดูเรื่องคุณภาพด้วยว่าใช้งานมานานหรือยังอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูราคาด้วยว่ามันเหมาะสมด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ